ใครจะใช้แผ่นโฟมก็ได้หรือว่ากระดาษขาวก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น reflect มันจะส่องมาเหมือนเราเปิดไฟเลยนะ อันนี้ก็เป็นขา วางกีตาร์นะครับ ประมาณนี้วางเป็นแนวตั้งได้เรื่องเลยนี่ใช้ไฟหลักแค่ดวงเดียว สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดแสงภายในบ้านเนี่ยให้เป็นเหมือนกับสตูดิโอย่อมๆเลยนะครับ ให้กลายเป็น home studio ด้วยไฟเซตนี้นะครับ
FS Live BiColor Single Set
เป็นเซตราคา 10,900 บาท เซตพร้อมใช้งานนะครับ ลองมาจัดแสงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับคนที่เฮ้ยไม่มีไฟสตูดิโอเลย ซื้อไฟเซตนี้ไปสามารถที่จะนำไฟเซตนี้ไปจัดแสงในแนวทางไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน อันนี้ผมประกอบไว้ตั้งแต่คลิปรีวิวเซตนี้ครั้งที่แล้วแล้วนะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาวางทิศทางของไฟกันดูซิว่าไฟดวงเดียวเนี่ยไม่ต้องไปซื้อไฟเพิ่มได้ไหม ถ้าเกิดเรามีพวก โคมไฟในบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยสามารถที่จะนำมาใช้กับการจัดแสงด้วยไฟเซตนี้ได้หรือเปล่า มาดูในการจัดแสงแบบที่ 1 ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ตั้งเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแสงที่ได้ ตำแหน่งของไฟที่วางเนี่ยก็คือด้านข้างตัวกล้องตรงนี้นะครับ ผมจะเพิ่มความแรงขึ้นมา อันนี้คือ สว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วตำแหน่งที่1นะครับ ตอนนี้คือตัวพิธีกรสว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคราวนี้เราอยากจะเติมหน่อย พวกฉากหลังอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปก็คือแสงเสริมอยู่ทางด้านหลังเป็นพวก background light นะครับ นี่นะครับผมก็จะใช้ตัวโคมไฟเนี่ยส่องไปตามพวก back พื้นหลังของเราอะไรอย่างนี้นะครับทำให้ตัวพื้นหลังเนี่ยมันมี layer เพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้พอเราลองนั่งแล้วดู แสงเนี่ยแสงที่หน้าอะไรต่างๆได้แล้ว แต่ว่าแสงด้านหลังเนี่ยมันแบนไปนิดนึงใช่ไหมอันนี้เป็นโคมไฟที่ เรามีอยู่แล้ว อันนี้ที่บ้านมีอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเปิดปุ๊บส่องเข้าไปที่ตัวนี้ คราวนี้เรามาดูที่หน้าจอของเรา พอมันมีสีส้มเติมขึ้นมา ตอนนี้ฉากของเราเนี่ยมันเริ่มดูมีมิติมากขึ้น แต่ มันยังไม่ balance เดี๋ยวเอาให้ balance ก็คือ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟตรงนี้เพิ่ม ก็คือใช้โคมไฟเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะใช้พวกโคมไฟอย่างเงี้ย เราสามารถหาซื้อได้หรือว่าใครมีอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถนำมาเข้าฉากได้ ตอนนี้แสงหลักนะครับ แล้วก็แสง background light เนี่ยมีมาแล้ว1ตำแหน่ง ผมอยากจะเพิ่มตรงนี้ให้มันดู balance กันนิดนึงนะครับทำให้ฉากหลังเราดูมีมิติมากขึ้น อยากจะเพิ่มตรงนี้ให้เป็นอีก1ตำแหน่งมาตำแหน่งนี้ได้ไหม โอเคตอนนี้ดู balance มากขึ้นนะครับ ไฟตำแหน่งที่ 1 ที่เราจัดนะครับ ก็คือใช้ไฟดวงเดียวนะครับ เป็นไฟหลักอยู่ตรงนี้ 1 ดวง แล้วก็อันนี้ใช้โคมไฟปกติทั่วไปเลย ไม่จำเป็นต้องไปซื้อพวก tube แท่งอะไรก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ได้ในเรื่องของแสงสีสัน RGB นะครับ อันนี้คือแบบที่ 1 นะครับ แสงจะมาจากทางด้านหน้าตรง แล้วคราวนี้นะครับ แบบที่ 2 เราจะตั้งยังไงนะครับทำให้เหมือนมีไฟ 2 ดวง ด้วยเซตไฟเซตนี้ back หลังเนี่ยเราจะเอาไว้เหมือนเดิมเลยเหมือนอย่างนี้เลยนะครับไฟแต่งฉากเนี่ย1 2เอาไว้แบบนี้เลยแต่เราเปลี่ยนตำแหน่งตัวนี้เอาแทนนะครับมาไว้ทางด้านข้างนะครับเราจะจัดเหมือน T-point lighting แต่ว่าเรามีไฟดวงเดียวเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับคนที่เน้นเรื่องของทิศทางของแสงเนี่ยเห็นไหมมันจะดูทิศทางของแสงเนี่ยเคร่งขรึมมากขึ้นนะครับดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็ฉากหลังของเราเนี่ยจะไม่โดนแสงนะครับก็คือเหมาะสำหรับคนที่เฮ้ยอยากได้ฉากมืดๆแบบนี้เหมือนอยู่ในห้องมืดๆแล้วมีแสงมาเหมือนในหนัง อะไรอย่างนี้นะครับมีมิติคราวนี้เมื่อกี้หน้าของเราเนี่ยมันเป็นแสงแบบที่1ก็คือมันจะแบนๆนิดนึงนะครับจะไม่มี เรื่องของเงาที่ใบหน้านะครับพอมาเป็น T-point lighting เนี่ยมันจะมี key light fill light แล้วก็ back light rim light หรือว่า background light อะไรเงี้ยตำแหน่งที่3ไม่ได้ fix นะครับแต่ตำแหน่งที่1 2เนี่ยก็คือ key light กับ fill light นั่นเองนะส่องเข้ามาเรียบร้อย ความแรงนะครับที่เราจะใช้กันก็คือประมาณ 40% อันนี้ผมเปิดแสงเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ผมสว่างเรียบร้อยแล้วคราวนี้ตำแหน่งที่2ก็คือ fill light อันนี้ยังไม่มีนะครับผมจะใช้เป็นตัว reflect ใครจะใช้แผ่นโฟมก็ได้หรือว่ากระดาษขาวก็ได้นะครับมาตั้งไว้ตรงนี้แต่ถ้าเกิดเป็น reflect มันจะส่องมาเหมือนกับเราเปิดไฟเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวๆเนี่ยเหมือนกับเราใส่ softbox พอนึกออกใช่ไหมครับถ้าเกิดเรามีโคมไฟที่ใส่ softbox แสงมันจะมานุ่มๆแหมแสงมันจะมานุ่มๆแบบนี้ถ้าเกิดเป็นสีขาวแสงมันจะมานุ่มๆแบบนี้นะครับ ชิ่งมาก็คือไฟ key light ชิ่งโดนกระดาษขาวหรือว่า reflector เนี่ยพอชิ่งมาโดนกระดาษขาวปุ๊บมันจะชิ่งเข้าหน้าเราอันนี้คือ fill light คือ fill light นะ พอส่องเข้ามาถ้าเกิดเป็นกระดาษขาวพวก A4 หรือว่าโฟมเนี่ยมันจะสะท้อนมาเหมือนเราใส่ softbox แต่ถ้าเกิดเป็น reflect ที่เป็นเงาๆแบบเนี้ยมันจะส่องมาเหมือนเราเปิดไฟเลยแบบนี้เลยมันจะสะท้อนแสงได้ดีมากนะครับใช้แบบนี้นะนี่อันนี้ผมสั่งมาแผ่นละ100 กว่าบาทเองเราสามารถที่จะนำมาวางแบบนี้ได้เลยเพื่อชิ่งไฟนะครับ นี่เราสามารถวางตำแหน่งได้เลยแบบนี้อันนี้ตำแหน่งที่2นะครับเดี๋ยวผมจะหาอะไรมาวางตัว reflect ไว้อันนี้ก็เป็นขากีตาร์ขาวางกีตาร์นะครับประมาณนี้ วางเป็นแนวตั้งได้เรื่องเลยนี่อันนี้คือ fill light นะครับถ้าเกิดสังเกตเห็นนะอันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยตั้งแต่ต้นนะครับปุ๊บ อันนี้คือไฟตำแหน่งที่ 1 คือ key light ของเรานะครับเป็นชุดเซตที่เราติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วตั้งเป็นแสงหลักตัวกล้องอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยเป็นโคมไฟนั่นเองนะเราไปหยอดตามจุดต่างๆเนี่ยเป็นโคมไฟที่เรามีอยู่แล้วเป็นสีส้มสีขาวอะไรก็ได้นะแต่ถ้าเกิดสีส้มเนี่ยก็ให้อารมณ์แบบดูอบอุ่นอบอุ่นหน่อยนะครับอันนี้ผมก็หยอดไว้2ตำแหน่งให้มันดู balance กันแต่ว่าจะไม่วางเสมอกันนะครับผมจะวาง ต่างระดับกันนะครับ แล้วคราวนี้ตำแหน่งที่ 3 นะครับ ก็คือตำแหน่งสำคัญเลยเป็น fill light นะครับทำให้ตัวหน้าของเราเนี่ยมันดูสว่างมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องมีไฟหลักไม่ต้องไปซื้อไฟ 2 ดวงก็ได้นะครับ ใช้ไฟแค่ดวงนี้ดวงเดียวเราก็ลองขยับดูให้มันไม่เข้าเซตนะครับ อันนี้คือเข้ากล้องเรียบร้อย ผมก็จะขยับออกไปไม่ให้มันเข้ากล้องเราสามารถปรับทิศทางได้ด้วย ถ้าเกิดใครใช้เป็นขากีตาร์แบบนี้นะครับเนี่ยเป็นขากีตาร์วางกีตาร์อันนี้เป็นขาวางกีตาร์นะครับ แล้วก็เอาตัวแผ่น reflect เนี่ยวางปุ๊บพอดีร่องเลย สามารถที่จะวางบนโต๊ะทำงานของเราได้เลยนะครับปุ๊บประมาณนี้ได้แล้วไฟทั้งหมดนะครับ ในแบบที่ 2 นี้ก็คือแบบ Three Point Lighting ใช้ไฟหลักแค่ดวงเดียว นี่ตำแหน่งที่ 1 ก็คือ Key Light ตำแหน่งที่ 2 ก็คือ Fill Light ใช้ Reflector ตำแหน่งที่ 3 เป็น Background Light นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะใช้เป็น Rim Light เนี่ย อันนี้คือโคมไฟที่ผมมีอยู่ โคมไฟมันปรับได้ ผมก็ปรับเข้าหาตัวผมเองเลยแบบนี้ เห็นไหมคราวนี้เราจะมี rim light เพิ่มเติมมากขึ้น ตำแหน่งที่ 3 เนี่ยไม่ได้ fix จะใช้เป็น background light ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแบบ rim light ยิงมาแบบนี้ก็ได้ เรื่องของโต๊ะก็จะได้ layer มากขึ้น ตอนนี้นะครับเราใช้ไฟที่เสียตังค์หลักๆ แค่ดวงเดียวนะครับ ที่เป็นชุดเซตเรียบร้อย อันนี้คือแสงที่ได้นี่ ถ้าใครจะใช้ไฟดวงหลังเนี่ยเป็น rim light ก็ได้ หรือว่าใครจะยิงเป็น background light ทั้งคู่ก็ได้ ก็ปรับไป ไม่ต้องยิงเข้าหาตัวแบบนะครับ ตัว background light ของเราเนี่ยก็จะมี layer มีมิติ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะแยกแบบออกจากฉากชัดเจนนะครับ เราก็ให้มันมี rim light แค่นี้เอง ตัวข้างหลังเนี่ยไม่ได้เสียตังค์นะครับมันมีอยู่แล้วเป็นโคมไฟอ่านหนังสือนั่นเองนะ ตอนนี้นะครับเรามาสรุปกันเลยนะครับ สรุปในเซตนี้ที่เราใช้ตัวไฟ Nanlite FS ไฟชุดเดียวเนี่ย single set นะครับ มาจัดแสงแบบแรกก็คือใช้ไฟส่องตรงจากทางด้านหน้านะครับ แค่เอาไฟหลักตัวนี้ไปวางไว้ทางด้านข้างของตัวกล้องนะครับ ติดกับตัวกล้องเลย แล้วก็ส่องมาปุ๊บ แล้วก็เอาพวกโคมไฟอะไรต่างๆเนี่ยไปวางตามจุดด้านหลังให้มันมี background light อันนั้นคือแบบที่ 1 จัดง่ายนิดนึงนะครับ แบบที่ 2 ผมจัดใช้ตัว Single Set ตัวนี้ใช้เป็นแบบ Three Point Lighting นั่นเองนะครับ ก็คือ 1 ใช้เซตนี้ยิงมาเลยเป็นไฟ key light ดวงที่ 1 นะครับ ให้แสงสว่างหลักก่อน แล้วก็ตัวนี้เป็น fill light นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อไฟหลักพันหลักหมื่นนะครับ เราสามารถที่จะเอาพวกโฟม หรือว่าแผ่น reflect แบบนี้นะครับ มาวางบนขากีตาร์แบบนี้แล้วผมก็สามารถปรับทิศทางของแสงได้เลยหน้าเราก็จะดูสว่างมากขึ้น ไฟหนึ่งดวงเนี่ยเราสามารถจัดได้หลากหลาย วันนี้ผมยกตัวอย่างมา 2 แบบให้ดูนะครับ เป็นแสงที่เราใช้กันหลักๆเลย เป็นแสงจากทางด้านหน้าตรงสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นเรื่องของ เงาทิศทางของแสงนะครับ อยากได้เป็นแบบแสงสว่างทั่วหน้าก็ใช้เป็นแบบที่ 1 แล้วตำแหน่งที่ 2 ก็คือแบบ T-point lighting ก็คือแสงที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นตัวอย่างให้เพื่อนได้ดูแล้วว่าไฟตัวเดียวเซตนี้ชุดเดียวสามารถที่จะนำไปจัดแสงในบ้านของเพื่อนๆเปลี่ยนบ้านให้เป็นโฮมสตูดิโอได้นะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคในการจัดแสงแบบไหนมาได้รับชมกันอีกติดตามชมครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ